ผืนนี้เรียกซิ่นชะม้ายของจังหวัดสุโขทัยนะคะ ต่อจกเมืองรองนะคะ ซิ่นชะม้ายผืนนี้มีความลงตัวตรงที่หัวสีแดงนะคะ รับกันกับ บริเวณดอกผ้าสีแดงและสร้อยสาสีแดงผืนนี้นะคะ รับกันเลยนะคะ เข้ากันกับหัวมากเวลาเราใส่เนี่ยทำให้หัวไม่โดดนะคะ เพราะเชิงก็รับกันนะคะ ลักษณะของตัวซิ่นชะม้ายจะเป็นลักษณะรูปตัดแบบนี้นะคะ สีเขียวยืนด้วยดำเชิงก็ยืนดำเช่นกัน เพราะฉะนั้นงานที่เราเลือกมา สวยลงตัวแน่นอนค่ะ เวลาสวมใส่จะดูละมุนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ งานยังไม่บุผ้ากาวค่ะ ยังคงความเป็นธรรมชาติอ่อนนุ่มคุรินสะบัดให้ชมแบบนี้เลยนะคะ มีความอ่อนนุ่มพริ้วไหวนะคะสำหรับคนที่ชอบงานธรรมชาตินะคะ ไม่มีการแต่งเติมใดๆ ผืนนี้คุรินแนะนำค่ะ ราคา 1,650 บาท เป็นงานที่รีดเรียบง่ายค่ะ สีไม่ตกแน่นอนค่ะ แล้วก็สวยทนนานคุ้มค่าแน่ๆค่ะ แล้วก็ เขียวนี้เป็นเขียวใบไม้นะคะ เป็นเขียวที่ คุรินว่าไม่ค่อยมีโดยทั่วไปอะค่ะ ชื่นชมว่าเขียวกับแดงสามารถตัดกันที่หัวซิ่นได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ เชิงเป็นลักษณะของลายชาววังภายในยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ผืนนี้โดยรวมถือว่าสวยลงตัวสนใจทักถามไถ่คุรินเข้ามาได้นะคะ กดสามเหลี่ยมค่ะ คุรินมีหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ